ท่านประธานที่เคารพ ผมสุกโน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลา เขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพรรคประชาชาติและก็สมาชิกของพรรคประชาชาติให้เป็นตัวแทนมาอภิปรายร่างพระบัญญัติคู่ชีวิต ร่างพระบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ จำนวนสี่ฉบับ ท่านประธานครับความจริงแล้ว ผมได้อภิปราย ในครั้งที่ท่าน ได้เสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยท่านพรรคก้าวไกลเสนอมาแล้ว และผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตไปว่า ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นความยากลำบากที่จะบอกว่า ผมไม่สามารถที่จะรับหลักการในร่างทั้งสี่ฉบับได้ เนื่องจาก ร่างทั้งสี่ฉบับนั้น ขัดกับหลักการของศาสนาอิสลามขัดกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชน คนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามจะต้องยึดมั่นและปฏิบัติตาม ท่านประธานครับ การที่ผมมาอภิปรายร่างทั้งสี่ฉบับนี้ ก็เนื่องจากว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานั้น ก็ได้ติดตาม การ ขับเคลื่อนพลวัตการเคลื่อนไหวในการที่จะนำเสนอกฎหมายคู่ชีวิต ร่างพรบคู่ชีวิตร่าง ประมวลกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาโดยตลอดหลายปีมา นับตั้งแต่สมัยสภาของนิติบัญญัติด้วยเป็นต้นมา ท่านประธานครับในหลักการของอิสลามแล้ว พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถือเป็นเรื่อง ที่พวกเราจะต้องยึดมั่นไว้สูงสุดนะครับ แต่ว่าใน ในฐานะที่พวกเราอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ได้เขียนในอำนาจหน้าที่ว่าให้พี่น้องคนไทยทุกศาสนาสามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนปฏิบัติได้อย่างไม่ต้องติดขัดอะไรแต่เมื่อ รัฐบาลได้เสนอร่างกฎหมายพรบคู่ชีวิต และก็ ร่างกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แก้ไขเพิ่มเติมนั้นก็มีการไปแก้ไขประมวลกฎหมายเรื่องเรื่องของการสมรสผมเข้าใจความต้องการของกลุ่ม แอล จี บี ที ผมเข้าใจว่าสิ่งเป้าหมายของท่านคืออะไรแต่ในหลักการของ พี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วอะไรก็ตาม ที่ห้าม ในหลักการของศาสนาอิสลาม ที่ระบุไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พวกเราปฏิบัติมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วนั้น เราไม่สามารถที่จะ ฝ่าฝืนได้นั่นคือเป็นบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าที่ส่งผ่านท่านศาสดา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเพื่อมาเป็น บุคคลชี้ทางอันถูกต้องให้กับพวกเราฉะนั้นผมอยากบอก ผ่านท่านประธานอีกว่าความห่วงใยของพี่น้องประชาชน ก็คือว่าวันนี้ เรากำลังมองพยายามจะแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพื่อให้กลุ่ม แอล จี บี ที ได้รับสิทธิ ในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมกันแต่เรากำลังจะไปทำลายจารีตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่ยึดถือปฏิบัติมาหลายร้อยปีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมได้อ่านข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นร่าง พระราชบัญญัติคู่ชีวิตและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ ที่เกี่ยวข้องกับการสมรสของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ทุกมาตรา ก็ไปแก้ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องของคู่สมรสจะจะชายและหญิงเป็นไม่ระบุเพศ ซึ่งข้อห่วงใยตรงนี้เรามีเป็นความเป็นห่วงว่า เนื่องจากทางรัฐบาลก็ได้ไปออกสื่อว่ารับฟังความเห็นแล้ว ผู้นำศาสนาหลายศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมขออนุญาตท่านได้พูดว่าผู้นำศาสนาอิสลามบอกว่าในหลักการของศาสนาอิสลามนั้นขัด แต่สามารถรับหลักการเพื่อให้กฎหมายดำเนินการต่อไปได้ ผมอยากบอกว่าเรื่องของศาสนา ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่จะมาโกหกในสภา ศาสนาอิสลามระบุชัดว่า เราไม่สามารถที่จะรับหลักการในเรื่องนี้ได้ และในประเทศที่ปกครองด้วยกฎหมายชาริอะห์ ในประเทศที่ปกครองด้วยกฎหมายชาริอะห์ของอิสลามนั้น มันไม่มีครับที่อนุญาต ให้สามารถจดทะเบียนได้อันนี้อย่ามาโกหกการสภาเพราะการโกหกในสภานั้น หลายครั้งครั้งที่แล้วก็โกหกในสภา ว่าอ่านพระมหาคัมภีร์อ่านกุรอานจบสองรอบ อันนี้ศาสนาใครศาสนามันนะครับ ผมให้เกียรติผมไม่ก้าวก่ายแต่ผมถือว่าการเอาศาสนาซึ่งเป็นเรื่องสูงสุด มาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองนั้นผมไม่เห็นด้วยฉะนั้นผมอยากเรียนท่านประธานว่า ร่างพระบัญญัติทั้งสี่ฉบับที่เสนอโดยรัฐบาล หรือจะโดยพรรคเพื่อไทย โดยโดยเฉพาะ ประชาธิปัตย์ด้วย เรื่องของพรบคู่ชีวิต ผมและเพื่อนสมาชิกรัฐสภา ของพรรคประชาชาติไม่สามารถที่จะรับหลักการได้เนื่องจากเหตุผลที่ผมกล่าวมาข้างต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลักนิติธรรม เรากำลังจะแก้กฎหมายเพื่อคนคนหนึ่งแต่ไปทำลายความรู้สึก ของพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากของประเทศผมเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาอิสลามไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธหรือแม้ว่าจะนับถือศาสนาคริสต์ ก็มีความรู้สึกลำบากถ้าหากรัฐสภาแห่งนี้ให้ความเห็นชอบในข้อกฎหมายเพราะว่ามันจะไปกระทบ กับวิถีชีวิตและกระทบกับความรู้สึกซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ หลักที่สองที่ผมเป็นห่วงและไม่อยาก ไม่เห็นด้วยกับหลักการก็คือเรากำลังฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างให้มีเพศผู้เพศเมีย ธรรมชาติสร้างให้ สัตว์ทุกชนิดมีเพศผู้เพศเมียและสร้างมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดอันนี้ถือว่าเราก็อยากเรียนผ่านท่านประธานไปยัง เพื่อนสมาชิกที่จะได้รับการเป็นตั้งกรรมาธิการว่า ท่านต้องคิดให้รอบคอบว่า จะทำยังไงไม่ให้กระทบกับคนส่วนใหญ่อีกจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาล ก็ อย่างที่ผมเคยเสนอผ่านท่าน ประธานในการประชุมครั้งที่แล้วว่า เพื่อไม่เป็นการ เสียหายกับกลุ่ม แอล จี บี ที ฝาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ฝากท่านกรรมาธิการที่จะไปทำงาน ท่านต้องยอมรับนะครับว่ารัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ยังมีบทเฉพาะการ แต่ท่านออกกฎหมายคู่ชีวิตออกกฎหมายแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ท่านจะกลับไปบังคับใช้กับคนไทยทั้งประเทศ หลักอิสลามไม่ได้ฉะนั้นผมอยากให้ท่านมีข้อยกเว้นเหมือนกับรัฐธรรมนูญทำไมมีบทสองเจ็ดเก้าได้ การการร่างกฎหมายพรบคู่สมรสพรบคู่ชีวิตหรือการแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่อง การสมรสเท่าเทียมผมอยากให้ท่านรัฐมนตรี ได้กำหนดบทเฉพาะการเพื่องดเว้นบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะ การรับหลักการหรือการเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้เป็นความผิดที่ร้ายแรงในหลักการของศาสนาอิสลามครับขออนุญาตเรียนท่านประธาน ผ่านถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและท่านกรรมาธิการที่จะดำเนินการไปยกร่างแก้ไขเพิ่มเติมว่าให้ตระหนักคิด ให้สำนึกว่า ประเทศไทยอยู่ในความหลากหลายของพหุวัฒนธรรมเรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและเรามีรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้ทุกศาสนาสามารถปฏิบัติได้อย่าง ครบถ้วนอันนี้ก็อยากฝากเป็นประเด็นข้อสังเกตต่อไปนะครับขอขอบคุณมากครับท่านประธานครับ